สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับเพจ Honda Used Car Showroom มาตรฐานนะคะ วันนี้ออยมีรถ crossover นะคะ สวยๆ มานำเสนอนะคะ เป็น HR-V นะคะ 1.8 EL ปี 2017 ค่ะ คันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ 724,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนสูงสุดได้อยู่ที่ 84 งวดนะคะ เดี๋ยวยังไงออยพาชมรถรอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็มีความโดดเด่นยังไง เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยเจ้าของมือเดียวนะคะ รถของเรานะคะบนโชว์รูมนะคะจะผ่านการตรวจเช็ค 210 รายการนะคะ แล้วก็มีการล้างซักเบาะซักพรมนะคะฆ่าเชื้ออบโอโซนมาอย่างดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารถจะมีกลิ่นอับหรือว่ากลิ่นเหม็น จากคราบอะไรต่างๆนะคะ ลูกค้าอันนี้ผ่านการฆ่าเชื้ออบโอโซนมาอย่างดีนะคะ ลูกค้า รถคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำยางยังปีใหม่อยู่นะคะ ลูกค้า สภาพโดยรวมนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยคันนี้ ถามว่าประวัติรถดีไหมคันนี้ได้เกรด A เลยค่ะ รถบนโชว์รูมเรานะคะ จะแบ่งเป็น 3 เกรดนะคะ มี A B แล้วก็ C นะคะ A ก็คือประวัติดีมาก B ก็คือมีเคาะพ่นสีปกตินะคะ แล้วก็เกรด C ก็คือมีเปลี่ยนชิ้นบางชิ้น แต่ว่าของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นซ่อมศูนย์นะคะ ภายในกว้างนะคะลูกค้า นั่งสบายค่ะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ก็ดีมาก ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สวยสะอาดนะคะ กว้างขวางนะคะ ไม่แคบหลังคาไม่ชนหัวนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ หลังคาแก้วนะคะ เป็น2ตอนนะคะสลูป ตัวท็อปนะคะ ออปชั่นต่างๆ ก็ค่อนข้างจะครบนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาชมรถได้นะคะโชว์รูมเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกอะไรก็ตามนะคะ สามารถโทรเข้ามานัดออยตามเบอร์ที่ได้แจ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวออยจะมีรถสวยๆ มานำเสนออีกนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น HR-V ตัว EL ตัวท็อปสุดเลย ป้ายแดงก็ล้านกว่านะคะ แต่เราขายเพียง 724,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ ทัก LINE หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่างวดเงินดาวน์ค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ รับประกันว่าคันนี้ใช้เงินออกรถไม่เกิน 20,000 บาทแน่นอนนะคะ ยังไงวันนี้ออยขอจบการนำเสนอรถ HR-V คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าจะนำรถสวยๆ มานำเสนออีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ